แม่ แล้วถ้าเกิดเจี๊ยบท้องขึ้นมา แม่จะทำยังไง
ตัดแม่ตัดลูกไงตายก็ไม่ต้องมาหอบผีกัน
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าลูกกู
เจี๊ยบมีเดย์คนเดียวนะ
งั้นก็ไปเอาออกเถอะ
นี่มันลูกของเรานะเดย์
ยุ่ง
เดย์ เดย์
ไม่ต้องตามมา
เนี่ย
อะไรมึงเนี่ย
ผู้ชายคนนี้แม่งทำกูท้อง แล้วก็ไม่รับผิดชอบ เรียกกูมาเจอวันนี้มันจะมาบอกไอ้กูมันเป็นเมียน้อยมัน ร้องอะไรกันนักหนา หยุดร้องสักทีได้ไหมกูบอกให้มึงหยุดร้องไง